มีมวยหูให้ฟังฟรีบอกทุกลมหายใจตั้งแต่เซียนมวยยันนักมวยบนเวที เริ่มตั้งแต่มวย3ยกยัน5ยกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กลุ่มส่งราคาส่งข้อมูลฟอร์มการชกมีถ่ายทอดสดให้ดูฟรีทั้ง2ช่วงมีแนวทางให้ทุกศึกเปิดให้ใส่กลางอากาศแต่งกินได้ครบทุกยกมีทุกอย่างครบเครื่องเครื่องมวยไปกับเดอะนายซ้ายวันเวย์ ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2568 อยู่กับผมครับเดอะนายซ้ายวันเวกราบสวัสดีนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่พี่นะสมาชิกกันด้วยนะวันนี้เราจะไปกันที่ศึกจ้าวมวยไทยมีชกกันทั้งหมดใน5คู่หยิบยกมาพูดคุยกันแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสวดกันเยอะ4คู่เอากันแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสวดกันเยอะนำไปประกอบการตัดสินใจเอานะมาก่อนจะลุยกันก็ขอฝากไว้กิ๊กเดียวเส้นทางการลงทุนเกี่ยวกับหมัดมวยเนี่ยขอเรียนเชิญที่บ้านนายซ้ายมาเลยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินไปกินได้ครบทุกยกทุกรายการมีมวยหูให้ฟังฟรีส่วนทางเข้าในอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วนะเซียนในเวทีเนี่ยมีเป็นร้อยพันส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปตึกแปลงผมเนี่ยก็ฝากกดหัวใจบันทึกคลิป repost กดแชร์กดไลค์กดหัวใจกันด้วยมาไปเลยดีกว่าไม่ต้องสวดกันเยอะเล่นมวยก็อย่าลืมออกตัวกันด้วยนะครับมากันที่คู่แรกของรายการลาวีเอเนฟลูกสวนจะพบกับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวดีพิกัด121ปอนด์ราวีปีนี้อายุ21ปีสูง118ชกมา80กว่าไฟเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดแรงขวางหน้าแทงเก่าเกมต้นๆได้ลุ้นล่าสุดแพ้น็อกยก3ต่อศรีวิชัยสบุญมีฤทธิ์มาทางด้านฝั่งมุมเงินอย่างเพชรนาคาอายุ15ปีสูง168ชกมา80กว่าไฟเป็นมวยขวามวยเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยแรงบูดุดันปลายมีฮึดล่าสุดกดน็อกยก3ต่อผาดาวเวทบูดามยิมคู่แรกนี้ซ้ายเวนขอเลือกเชียร์ครับที่ราวีเป็นรุ่นพี่6ปีกระดูกมวยแข็งได้แก่ได้เก๋าเพชรนาคาเป็นรุ่นน้อง6ปีนะต้นจัดหมัดหนักรุ่นไม่ปลายครับคู่นี้เบียดกันมันแน่ดูแต่ขอเชียร์ไปที่รุ่นพี่อย่างราวี NF ลูกสวนมาต่อที่คู่ที่2ของรายการล้านนาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทจะพบกับวัชรพลไรซิ่งมวยไทยพิกัด120ปอนด์พิพลังซับมุมแดงอายุ17ปีสูง105ชกมา40กว่าไฟเป็นมวยฝีมือครบเครื่องหน้าเสือบรรยากาศดีกว่าล่าสุดชนะนรงฤทธิ์ลูกกรมหลวงสูงน้ำเงินอย่างวัชรพลอายุ20ปีสูง105ชกมา60ไฟเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดขวาเจาะเตะเจาะยางลุ้นได้ล่าสุดชนะคะแนนดาวิดอามิงมวยไทยคู่ที่2นี้ซ้ายไปในขอเลือกเชียร์เข้าไปที่วัชรพลมุมน้ำเงินนะเดินยัดเดินซัดออกชัดอาวุธหนักเจาะยางของถนัดพลังทรัพย์เป็นรุ่นน้องแต่ผ่านมวยมาดีกว่ารุ่นไปเอาครับชอบไปที่วัชรพลไรซิ่งมวยไทยมาต่อที่คู่เอกคู่ที่3ของรายการเพชรป่าศักดิ์สสระชีพพบก้านอนงพันพินิจพิกัด117ปอนด์งานแก้เคยดูกันมาเป็นเพชรประศักดิ์ทำได้ดีกว่านะเพชรประศักดิ์เนี่ยปีนี้อายุ19ปีสูง106ชกมา70ไฟเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดาบแสกแข้งขวาแรงเข่าในร็อกเตียนอยู่แน่นแม่น้ำเพชรฆาตประสางวุนน้ำเงินอย่างก้านรงอายุ17ปีสูง170ชกมา50ไฟเป็นมวยสูงยาวเข่าเหนียวแน่นปล้ำตีแข็งแกร่งหน้าปั้มแทงรุนแรงคู่เอกนี้ซาเวนขอเรียกเชียร์กันไปเลยละกันที่เพชรประศักดิ์ย้ำชัยได้แน่นอนเล็กกว่าแต่แข็งกว่าผ่านมวยมาเยอะกว่าเจอของแข็งมาบ้างแล้วนะในเหนียวแน่นฝีมือดีเหลี่ยมเชิงดีเคยเจอกันมาในน่าจะดักเก็บดักกินกันได้หมดก้านรงเนี่ยได้สูงยาวใหญ่ช่วงชกนี่ได้ยาวกว่าแน่นอนชอบไปที่เพชรประศักดิ์สสละชีพในคู่เอกนี้มาต่อที่คู่ที่4คู่สุดท้ายของวันผมนะโอปอสอพรชัยจะพบกับไซโยกเปลี่ยนภัยสมพิกัด 124 ปอนด์นะโอปอปีนี้อายุ 17 ปีสูง109ชกมาแล้วกับไฟล่าสุดแพ้คะแนนชวนชมโชควิทยาส่วนไซโยกล่าสุดชนะยก3ต่อไม้เหลียวท่าแซะยาคู่ที่4นี้ขอเชียร์ครับที่โอปอสอพรชัยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้อยากรวยก็สวนเอาอยากรวยกันเข้ามาที่บ้านนายซาเวได้เลยเปิดเร็วปิดช้าแน่นอนทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วสำหรับวันนี้นายซาเวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ